ฉินอวีโม่ตอนที่ 511 นิกายหงส์มังกรถอนกำลังในดินแดนเทพมายานอกเหนือจากขุมกำลังหลักๆเหล่านี้ยังมีขุมกำลังลึกลับอีกหลายแห่งที่ทรงพลังไม่น้อยไปกว่าพวกเขา โดยสี่ตระกูลลับก็เป็นขุมกำลังที่แกร่งกล้าจนเรียกได้ว่าเป็นระดับหัวกะทิของดินแดน หากกล่าวถึงตระกูลลับทั้งสี่พวกเขาดำรงอยู่มาเนิ่นนานยิ่งกว่านิกายหงส์มังกรและวิหารทมิฬยิ่งไปกว่านั้นพลังอำนาจของตระกูลลับทั้งสี่ก็ยังเหนือกว่าขุมกำลังเหล่านี้อีกด้วย เพียงแต่ทั้งสี่ตระกูลลับไม่เคยมีส่วนร่วมในการต่อสู้ของดินแดน แต่ละตระกูลของพวกเขาก็เหมือนจะอยู่ในมิติพิเศษบางอย่าง และในสถานการณ์ปกติพวกเขาแทบไม่เคยออกมาให้ผู้ใดพบเห็น หากไม่ได้เกิดสถานการณ์บางอย่างขึ้นในดินแดนซึ่งพวกเขาทุกคนต้องให้ความสนใจนั้น พวกเขาทั้งสี่ตระกูลก็ไม่เคยออกมาจากมิติพิเศษดังกล่าว สำหรับตระกูลลึกลับทั้งสี่ ตระกูลฮาน ตระกูลเหมย ตระกูลไปหลี่ และตระกูลหลิวหากพวกเขาเลือกที่จะเข้าร่วมการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในดินแดนเทพมายา มันก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางของสถานการณ์ในตอนนั้นได้ เมื่อทราบว่าเสี่ยวโรวอและคณะผู้ติดตามเป็นคนของตระกูลเหมย สีหน้าของหลงจื้อก็เหยเกอย่างยิ่งและคิ้วขมวดเป็นปม ทว่าเขายังไม่เอ่ยสิ่งใดออกมาราวกับกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก ในฐานะหนึ่งในสี่ตระกูลลับตระกูลเหมยไม่เคยเข้าแทรกแซงในเหตุการณ์ต่างๆของดินแดนเทพมายา บัดนี้การที่พวกท่านเข้ามายุ่งเรื่องของพวกเรา นั่นหมายความว่าพวกท่านคิดจะละเมิดสัญญาข้อตกลงจากตอนนั้นหรือ เซิ่งเซียวก้าวออกไปข้างหน้าและมองเสี่ยวโรวอพร้อมกล่าวอย่างเย็นชา เขาตระหนักดีว่าเสี่ยวโรวอผู้ถูกเรียกว่าคุณหนูจะต้องมีสถานะสูงพอสมควรในตระกูลเหมย สมาชิกตระกูลทุกคนในที่นี้ก็แสดงท่าทีเคารพนางอย่างชัดเจน ตระกูลลับทั้งสี่ทำสัญญาข้อตกลงกับดินแดนเทพมายาไว้เมื่อหลายปีมาแล้วโดยระบุว่าพวกเขาจะไม่เข้ามาแทรกแซงการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ระหว่างขุมกำลังต่างๆของดินแดน เพราะเหตุนั้นซึ่งเซียวจึงต้องการใช้เรื่องนี้เพื่อกดดันให้เสี่ยวโรวอถอนตัวออกไป เถอะพวกเจ้าไม่ต้องใช้ข้ออ้างนั้นมากดดันข้าหรอก ครานี้ข้ามาเพื่อตามหาสหายของข้าเท่านั้น ที่ข้าต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ก็เพราะพวกเจ้าคิดจะรังแกและสังหารสหายของข้า ข้ามิได้มาที่นี่ในฐานะตัวแทนของตระกูลเหมย ฉะนั้นแล้วมันจึงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสัญญานั่น เสี่ยวโรวอแค่นเสียงเย็นชาและกล่าวออกไปขณะจิตสังหารในร่างแผ่ออกไปรอบตัวอย่างเปิดเผย หลังจากการฝึกยุทธอย่างจริงจังเป็นเวลานานและเผชิญเรื่องราวต่างๆทั้งเล็กใหญ่ในตระกูลเหมย นางก็มิใช่เด็กสาวอ่อนแอไร้เดียงสาอีกต่อไป วันนี้นางมีกลิ่นอายที่แผ่ความทรงพลังน่าเกรงขามและความทะนงตนในแบบของผู้สูงศักดิ์ แน่นอนว่าฉินอวีโม่สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวโรวอและแอบถอนหายใจกับตัวเองเบาๆเมื่อเห็นเสี่ยวโรวอเติบโตขึ้นอย่างในตอนนี้ นางก็มีความสุขและยินดีกับเด็กสาวจากก้นบึ้งของหัวใจ เสี่ยวโรวอเจ้าโตขึ้นมากจริงๆเมื่อมองดูสตรีโฉมงามที่ไม่ด้อยไปกว่าตน ฉินอวีโม่ก็ถอนหายใจเบาๆและกล่าวออกไปไม่ได้ คุณหนูตอนนี้ข้าสามารถปกป้องคุณหนูและเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของคุณหนูได้แล้วเจ้าค่ะ เสี่ยวโรวอกล่าวพร้อมยิ้มกว้างแม้นางเปลี่ยนไปมากและแข็งแกร่งกว่าเดิมมากทว่าความสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างนางและฉินอวีโม่ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป นางและฉินอวีโม่เป็นทั้งญาติสนิทมิตรสหายคู่หูและพี่น้องที่ดีต่อกันที่สุดแม้ตอนนี้นางเป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลเหมยซึ่งโดดเด่นและมีชื่อเสียงมากอย่างไรก็ตามในหัวใจของนางฉินอวีโม่ก็จะเป็นคุณหนูที่นางรักดั่งพี่สาวคนสนิทตลอดไปและตัวของนางจะยังเป็นเสี่ยวโรวอเด็กสาวรับใช้คนเดิมเสมอ ดูเหมือนนะว่าหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้าจะทุ่มเทพยายามมาอย่างหนัก ฉินอวีโม่เขย่ามือบางของเสี่ยวโรวอเบาๆพร้อมถอนหายใจการที่เสี่ยวโรวอมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเช่นตอนนี้นางคงต้องเผชิญเรื่องเลวร้ายและช่วงเวลาที่ยากลำบากมาตลอดหลายปีแน่นอนว่านั่นทำให้ฉินอวีโม่รู้สึกหดหู่ขึ้นมาอย่างมิอาจควบคุมอย่างไรก็ตามแม้ว่ามีความหดหู่เหล่านั้นอยู่ความรู้สึกยินดีกลับมากยิ่งกว่าการเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นต้องแลกด้วยหลายสิ่งหลายอย่างหากเสี่ยวโรวอยังคงติดตามนางอยู่ตลอดเด็กสาวก็คงจะไม่สามารถพัฒนาจนกลายเป็นสตรีมากพรสวรรค์ที่ไม่ด้อยไปกว่าฉินอวีโม่เช่นนี้ คุณหนูข้าไม่ได้ทุ่มเทอะไรมากหรอกเจ้าค่ะท่านต่างหากที่ทุ่มเทและพยายามมาอย่างหนักตลอดหลายปีมานี้ เสี่ยวโรวอส่ายศีรษะเบาๆและดวงตาเริ่มแดงก่ำด้วยน้ำตาทว่ายังคงแสดงถึงความตื่นเต้นดีใจ เมื่อเห็นเสี่ยวโรวอและฉินอวีโม่พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนมิใช่คนห่างไกลอีกทั้งยังเมินเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้ก็ถึงกับพูดไม่ออกไปพักใหญ่สีหน้าของหลงจื้อและเซิ่งเซียวในตอนนี้บูดบึ้งอย่างที่สุดหากมิใช่เพราะความแข็งแกร่งของคณะผู้ติดตามที่มากับเสี่ยวโรวอนั้นพวกเขาก็คงจะอดทนอดกลั้นไม่ไหวและลงมือสั่งสอนบทเรียนให้กับคนเหล่านี้ไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นแม้เสี่ยวโรวอกล่าวว่านางมิได้มาในฐานะตัวแทนของตระกูลเหมยทว่าสถานะของนางในฐานะคนสำคัญของตระกูลเหมยก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหากเกิดสงครามขึ้นจริงพวกเขาจะต้องกลายเป็นศัตรูต่อตระกูลเหมยไปโดยปริยายและหากผู้นำของพวกเขาทราบว่าตนเองสร้างปัญหาใหญ่ให้กับขุมกำลังเช่นนี้พวกเขาจะต้องถูกตำหนิต่อว่าเป็นแน่แท้ เมื่อคิดได้เช่นนี้หลงจื้อก็เริ่มต้องการที่จะล่าถอยออกไป แม้ว่าดินแดนทางเหนือเป็นกองกำลังที่สำคัญยิ่งทว่ามันก็ไม่คุ้มค่าที่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงที่นี่ตราบใดที่เขากลับไปและรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ต่อผู้นำนิกายท่านผู้นำจะไม่ถือโทษเขาอย่างแน่นอน เถิดถือว่าพวกเจ้าโชคดีไปในเมื่อตระกูลเหมยเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้จากนั้นเราจะปล่อยให้พวกเจ้าได้ครองดินแดนทางเหนือไปก่อนชั่วคราวแต่อย่าเพิ่งดีใจไปละต่อให้ดินแดนทางเหนือจะผนึกกำลังรวมกันการที่คิดจะเอาชนะนิกายหงส์มังกรของพวกเรามันก็มิใช่เรื่องง่าย หลังจากกล่าวจบหลงจื้อก็หันหลังกลับไปและนำคนของนิกายหงส์มังกรถอนกำลังไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าเซิ่งเซียวไม่รอช้าและตามไปติดๆทว่าก่อนจากไปเขาก็ตวัดสายตากลับมามองฉินอวีโม่อย่างแข็งกร้าวอีกครั้งพร้อมเผยรอยยิ้มครุ่นคิดบางอย่าง เพียงเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของเซิ่งเซียวฉินอวีโม่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยทันทีนางรู้สึกมาตลอดว่าเซิ่งเซียวอาจค้นพบตัวตนของนางแล้วอย่างไรก็ตามนางยังแอบมีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอยู่อีกอย่างหนึ่งคือต่อให้เขาจะทราบว่านางเป็นใครเขาก็จะไม่กล่าวบอกเรื่องนี้กับใครเป็นแน่ซึ่งเสี่ยวผู้นี้ไม่ได้ดูเรียบง่ายธรรมดาอย่างที่เห็นภายนอกอย่างแน่นอน ดูเหมือนนะว่าฉินอวีโม่จะต้องสืบหาความจริงเกี่ยวกับซึ่งเซียวผู้นี้อย่างละเอียดเสียแล้ว แล้วพวกเจ้าวิหารทมิฬไม่กลับไปหรือเมื่อหลงจื้อและคนอื่นๆจากไปทว่าอู่ซิงยังคงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหวเสี่ยวโรวอจึงขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าววาจาเย็นชา แม้ว่าอู่ซิงอยู่ฝ่ายเดียวกับฉินอวีโม่นางก็ทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของฉินอวีโม่ดีและรู้สึกว่าไม่ควรปล่อยให้คุณหนูของนางใกล้ชิดสนิทสนมกับวิหารทมิฬมากจนเกินไป เสี่ยวโรวอพี่อู่ซิงและวิหารทมิฬเป็นมิตรที่ดีของข้า ฉินอวีโม่จับมือของเสี่ยวโรวอไว้และกล่าวอธิบายสั้นๆพร้อมรอยยิ้ม เมื่อได้ยินเช่นนั้นเสี่ยวโรวอก็พยักศีรษะตอบรับและเข้าใจความหมายของฉินอวีโม่ทันทีนางไม่กล่าวสิ่งใดให้มากความทว่าเดินเข้าไปหาอาหลิวและกล่าวบางอย่างกับเขาด้วยเสียงเบา อาหลิวชำเลืองสายตามองมาที่ฉินอวีโม่และขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเสี้ยวอึดใจต่อมาเขาก็พยักศีรษะอย่างสุภาพราวกับกำลังรับปากอะไรบางอย่างกับเสี่ยวโรวอ เสี่ยวโรวอยิ้มกว้างและเดินกลับมาหาฉินอวีโม่ตามเดิมเพื่อรอให้นางสสางปัญหาตรงหน้าให้เสร็จสิ้น นางยังมีเรื่องราวมากมายต้องการบอกเล่าและพูดคุยกับฉินอวีโม่ทว่าทราบดีว่าอีกฝ่ายยังต้องสสางจัดการเรื่องของดินแดนทางเหนือเสียก่อน ทั้งเฝินเมี่ยเทียนและเฝินชวี่ถูกพาตัวกลับไปโดยหลงจื้อแล้วในขณะที่คนของหุบเขากรุ่นกำยานก็ชาญฉลาดและพากันถอนตัวออกจากขุมกำลังส่วนนิกายเพลิงแดงเดือดและนิกายอู่ซานก็เลือกที่จะยอมจำนนต่อฉินอวีโม่แล้วดังนั้นในที่แห่งนี้จึงไม่มีศัตรูใดๆอยู่อีก ศิษย์พี่ท่านจัดการเรื่องตรงนี้เถิดข้าขอตัวไปพูดคุยกับเสี่ยวโร่วอก่อน ฉินอวีโม่หันไปยิ้มและกล่าวกับฉินเฟิงเขาสามารถจัดการเรื่องทุกอย่างที่นี่ได้นางจึงไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆฉินเฟิงพยักศีรษะรับคำและแม้ว่ามีคำถามมากมายเขาก็ตระหนักดีว่าตอนนี้มิใช่เวลาสำหรับการหาคำตอบ พี่อู่ซิงท่านก็มากับข้าเถอะเวลานี้คฤหาสน์เฟิงหัวปรากฏตรงหน้าฉินอวีโม่และคนอื่นๆนางจับมือพาเสี่ยวโร่วอก้าวเข้าไปก่อนส่วนอู่ซิงก็ไม่รอช้าและเดินตามเข้าไปเช่นกัน ทันทีที่เข้าสู่คฤหาสน์เฟิงหัวเจ้าหนูน้อยน่ารักน่าชังทั้งสองก็วิ่งออกมาจากข้างในและปรีเข้ามาหาฉินอวีโม่พร้อมรอยยิ้มกว้างหมาเมา ฉินอวีโม่กอดบุตรน้อยทั้งสองและจุมพิตแก้มนิ่มทั้งซ้ายขวาก่อนกล่าวนี่คือนาเสี่ยวโร่วอลองเรียกนาสิ เสี่ยวโร่วอตกตะลึงทันทีที่เห็นเด็กตัวน้อยทั้งสองนางไม่ได้ข่าวคราวของฉินอวีโม่ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้และแน่นอนว่านางไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับบุตรทั้งสองเลยเมื่อได้พบเด็กน้อยทั้งคู่ที่มีใบหน้าคล้ายคลึงกับฉินอวีโม่ในตอนนี้เป็นธรรมดาที่นางจะตกตะลึงจนนิ่งไปชั่วขณะ นะ ตอนนี้เด็กน้อยทั้งชายหญิงสามารถกล่าวคำพูดได้หลายคำแล้วและเอ่ยเรียกเสี่ยวโร่วอด้วยเสียงหวานทันทีทั้งสองขยับเข้ามาใกล้เล็กน้อยและประทับปากเล็กๆแนบแก้มเสี่ยวโร่วออย่างเอาใจ คุณหนูนี่คือเสี่ยวโร่วอคาดเดาได้แล้วทว่ายังรู้สึกไม่อยากเชื่อเล็กน้อยนางมองฉินอวีโม่ด้วยแววตาประหลาดใจและรอฟังคำยืนยัน เจ้าหนูทั้งสองคือลูกของข้าและโม่ฉือทั้งสองเป็นฝาแฝดหญิงชายชื่อว่าฮันอ้ายโม่และฉินอ้ายฉือ ฉินอวีโม่ยิ้มและพยักศีรษะเป็นการยืนยันสวรรค์ไม่คิดเลยว่าคุณหนูจะกลายเป็นแม่แล้วเสี่ยวโร่วอดกล่าวด้วยความประหลาดใจไม่ได้และน้ำตาใสเริ่มรื้อนอยในดวงตาอีกครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมานางไม่ได้อยู่เคียงข้างคอยรับใช้คุณหนูคนโปรดนางไม่ได้เข้าร่วมพิธีกราบไหว้ฟ้าดินของฉินอวีโม่แอละหานโม่ฉือด้วยซ้ำนางเพิ่งได้พบเด็กน้อยทั้งสองในตอนนี้และอดรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้ อู่ซิงซึ่งตามหลังเข้ามาก็เห็นเด็กทั้งสองเช่นกันและใบหน้าตกตะลึงอย่างชัดเจนเพียงแต่เขาไม่ได้มีความคิดมากมายเหมือนกับเสี่ยวโร่วอก็เท่านั้น เสี่ยวโร่วออสูรมายาหลายตัวของฉินอวีโม่และเสี่ยวโร่วอก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเสี่ยวเฮยและเสี่ยวจินที่สนิทสนมกับเสี่ยวโร่วอมากเมื่อเห็นเด็กสาวที่พลัดพรากไปนานพวกมันกอดไม่ได้และวิ่งพรวดตรงเข้ามาด้วยความตื่นเต้นอย่างที่สุด เสี่ยวเฮยเสี่ยวจินเสี่ยวโร่วอเองก็ดีใจมากเมื่อได้พบอสูรมายาที่คุ้นเคยนางโผเข้ากอดพวกมันอย่างมีความสุขทันที เมื่อทราบว่าฉินอวีโม่และอู่ซิงน่าจะมีเรื่องต้องคุยกันเสี่ยวโร่วอจึงพาเจ้าหนูน้อยทั้งสองออกไปเล่นด้านข้างเพื่อมิให้เป็นการรบกวนบทสนทนาของทั้งสองเสี่ยวเฮยและอสูรอื่นๆก็เดินไปกับเสี่ยวโร่วออย่างมีความสุขเช่นกัน แม่นางอวีโม่เรารอท่านมานานหลายปีเดิมทีข้าก็นึกว่าจะต้องรอท่านนานกว่านี้เสียอีกไม่คิดเลยว่าจะได้พบท่านที่งานชุมนุมดินแดนเหนือครานี้หากคนอื่นๆทราบเรื่องนี้ทุกคนจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ อู่ซิงและฉีนอวีโม่นั่งลงในศาลาเล็กๆในสวนของคฤหาสน์จากนั้นอู่ซิงก็กล่าวขึ้นด้วยความโล่งใจฉีนอวีโม่ผู้นี้ไม่ทำให้การรอคอยของพวกเขาผิดหวังเลยสักนิดพรสวรรค์ความแข็งแกร่งและการพัฒนาของนางตลอดหลายปีที่ผ่านมาช่างมหัศจรรย์เกินความคาดหมายของพวกเขาทุกคน พวกเขาสบายดีหรือไม่ฉีนอวีโม่ถอดผ้าคลุมที่บดบังใบหน้าออกและเผยให้เห็นรอยยิ้มเป็นมิตรก่อนที่จะเอ่ยถามสิ่งที่สงสัยออกไป ทุกคนสบายดีและพลังของพวกเขาก็พัฒนาขึ้นมากยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาได้ก่อตั้งนครขึ้นมาใหม่ที่สามารถประชันฝีมือกับขุมกำลังใหญ่ๆได้และตั้งชื่อมันว่า นครล่าฝัน ข้าเชื่อว่าหากท่านส่งคนออกไปสืบข่าวท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างแน่นอน อู่ซิงยิ้มและกล่าวอธิบายฉีนอวีโม่พยักศีรษะพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าขอบคุณท่านมากที่ช่วยดูแลพวกเขานางทราบดีว่าอู่ซิงและพรรคพวกจะต้องให้ความช่วยเหลือมู่อเวียนอและคนอื่นๆตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้อย่างแน่นอนและนั่นเป็นสิ่งที่นางซาบซึ้งใจยิ่งนัก นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราควรทำอยู่แล้วเพียงแต่ อู่ซิงอถอนหายใจเบาๆไม่ได้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเกรงว่าจะทำให้ฉีนอวีโม่ต้องผิดหวังตอนที่512ความแข็งแกร่งของเสี่ยวโรวอเมื่อเห็นสีหน้าที่เจือนลงเล็กน้อยของอู่ซิงฉีนอวีโม่ก็คาดเดาได้แล้วว่าเขาน่าจะยังไม่ได้ข่าวคราวเรื่องมารดาของนาง ท่านยังไม่ได้พบเบาะแสเกี่ยวกับท่านแม่ของข้าเลยหรือ นางไม่รอช้าและเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างมั่นใจในคำตอบ อู่ซิงเพียงพยักศีรษะและกล่าวอย่างจนปัญญาเราส่งแทบจะทุกคนออกไปสืบหาข่าวคราวแล้วทว่าก็ยังไม่ได้ข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับมารดาของท่านเลยเว้นเพียงแต่ทราบว่าครั้งนั้นนางถูกจับตัวไปโดยคนจากฝ่ายมารและหลังจากนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนั้นพวกเราก็ไม่ได้รับข่าวใดๆอีกเลย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาพยายามสืบหาข่าวคราวของเสี่ยววอเวียนออย่างลับๆมาโดยตลอดทว่าไม่ได้รับเบาะแสที่เป็นประโยชน์ใดๆพวกเขาทราบเพียงว่าเสี่ยววอเวียนอถูกคนจากฝ่ายมารจับตัวไปในอดีตและพยายามสืบหาต่อจากเบาะแสนี้ทว่าก็ยังไม่เคยพบข้อพิสูจน์ใดๆเอาละข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านมากชีนอวีโม่พยักศีรษะและกล่าวด้วยสีหน้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง นางคาดการเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าแอลัวเพราะเหตุนั้นนางจึงไม่ประหลาดใจเมื่อได้ฟังคำยืนยันจากอู่ซิง นางเชื่อว่ามารดาของตนไม่ได้อยู่กับฝ่ายมารและไม่ได้อยู่ในการควบคุมของขุมกำลังอย่างนิกายหงส์มังกรเพราะหากเสี่ยววอเวียนนออยู่ในเงื้อมมือของคนเหล่านั้นจริงพวกเขาคงจะใช้มารดาของนางเป็นเครื่องมือเพื่อข่มขู่นางมานานแล้ว อย่างไรก็ตามต่อให้ออยเสี่ยววอเวียนอจะไม่ได้อยู่ในเงื้อมมือของคนพวกนั้นการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของนางก็ต้องเกี่ยวข้องกับฝ่ายมารและนิกายหงส์มังกรอย่างแน่นอนหากต้องการตามหามารดาให้พบฉินอวีโม่ก็ต้องเริ่มจากการสืบหากับฝ่ายมารก่อน ตอนนี้พลังอำนาจของฝ่ายมารอยู่เหนือกว่าสิ่งที่เราจะรับมือได้เพราะเหตุนั้นแม้ทราบว่าเราจะได้เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับมารดาของท่านจากคนพวกนั้นเราก็ไม่มั่นใจนักและไม่กล้าที่จะใจร้อนบุ่มบ่ามอไปข้าเชื่อว่าท่านก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้ดี อู่ซิงกล่าวต่ออันที่จริงเขาต้องการย้ำเตือนฉินอวีโม่เป็นในมิให้ตัดสินใจกระทำสิ่งใดอย่างบุ่มบ่ามอไม่ยั้งคิดขุมกำลังมารร้ายทรงพลังอย่างยิ่งและมิใช่เป็นขุมกำลังที่พวกเขาจะสามารถรับมือได้ในตอนนี้ยิ่งไปกว่านั้นยังมีขุมกำลังชั่วร้ายอย่างนิกายหงส์มังกรที่คอยจับตาดูอยู่ไม่ห่างพวกเขาจะกระทำการใดโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้ ไม่ต้องห่วงข้าเข้าใจดีฉินอวีโม่กล่าวพร้อมรอยยิ้มนางเข้าใจดีว่าควรหรือไม่ควรทำอะไรตอนนี้นางต้องพัฒนาความแข็งแกร่งของดินแดนทางเหนือให้ทรงพลังมากขึ้นจากนั้นก็ต้องหาทางพัฒนาพลังของตนเองให้บรรลุถึงขอบเขตพสุธาเซียนพลังของนางติดชะงักอยู่ที่ขอบเขตเซียนขั้น9มานานเกินไปแล้วหากนางทะลวงพลังไปไม่ได้อสูรมายาของนางก็มีอาจวิวัฒนาการได้เช่นกันเมื่อถึงคราวจำเป็นหากต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังนางก็อาจตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายได้ จากนั้นอู่ซิงก็เล่าสถานการณ์โดยรวมทั่วไปของดินแดนเทพมายาให้ฉินอวีโม่ได้ทราบและนางก็ขอให้เขาช่วยสืบข่าวเกี่ยวกับบิดาและคณะสหายทั้งหลายของตนที่มาจากดินแดนอ้างว้างเช่นกัน แน่นอนว่าอู่ซิงตกปากรับคำโดยไม่ขัดข้องก่อนลุกขึ้นและกล่าวอำลา เขาต้องการกลับไปแจ้งข่าวที่น่าตื่นเต้นนี้ให้สหายในนครล่าฝันได้ทราบว่าฉินอวีโม่มาถึงที่ดินแดนเทพมายาแห่งนี้แล้วและผนึกกำลังดินแดนทางเหนือได้สำเร็จเพื่อที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้ไม่ต้องกังวลสิ่งใด ฉินอวีโม่ก็ไม่ลืมที่จะบอกให้อู่ซิงเตือนสหายในนครล่าฝันมิให้พวกเขาวู่วามทำสิ่งใดและไม่ต้องเดินทางมาที่ดินแดนทางเหนือเพื่อมาพบนางมิฉะนั้นมันอาจรู้ไปถึงหูของนิกายหงส์มังกรได้นางเพียงกล่าวว่าตราบใดที่ความแข็งแกร่งของดินแดนทางเหนือมั่นคงและเสถียรนางและคนอื่นๆก็จะเดินทางไปที่ภูมิภาคกลางเพื่อไปพบกับพวกเขาด้วยตัวเอง อู่ซิงตอบตกลงและรับคำทุกอย่างก่อนออกจากคฤหาสน์เฟิงหัวและมุ่งหน้าตรงกลับไปที่วิหารทมิฬอย่างรวดเร็ว คุณหนูเขากลับไปแล้วหรือเจ้าคะตอนนี้เสี่ยวโร่วอกำลังเล่นสนุกกับเจ้าหนูทั้งสองเมื่อเห็นฉีนอวีโม่เดินเข้ามา นางก็ยิ้มพร้อมลุกขึ้นและเอ่ยถามออกไป ฉินอวีโม่พยักศีรษะและจับมือเสี่ยวโร่วอให้นั่งลงก่อน คุณหนูแล้วคุณชายฮานโม่ฉือล่ะเสี่ยวโร่วอแปลกใจที่ไม่เห็นแม้แต่เงาของฮานโม่ฉือในเมื่อบุรุษน้ำแข็งผู้นั้นรักคุณหนูของนางเขาก็น่าจะอยู่ข้างกายไม่ห่างไปที่ใดทว่าตอนนี้นางกลับไม่ได้ยินข่าวคราวของเขาเลยแม้แต่น้อย ฉินอวีโม่ก็บอกเสี่ยวโร่วอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนอ้างว้างเมื่อได้ยินเรื่องราวเหล่านั้นเสี่ยวโร่วอก็กังวลไม่ได้ คุณหนูไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะคุณชายฮานโม่ฉือทรงพลังมากเขาไม่มีทางเป็นอะไรไปได้เมื่อข้ากลับไปข้าจะใช้อิทธิพลของตระกูลเพื่อช่วยสืบหาข่าวคราวของเขา เสี่ยวโร่วอเขย่ามือของฉินอวีโม่เบาๆเพื่อปลอบประโลมมิให้นางเป็นกังวล ฉินอวีโม่ยิ้มตอบเบาๆแท้ที่จริงแล้วนางไม่กังวลเรื่องนี้เลยสักนิดภาพลวงตาในข่ายอาคมครานั้นทำให้นางมั่นใจได้ว่าฮานโม่ฉือยังมีชีวิตอยู่และสถานการณ์ในฝั่งของเขาก็ไม่เลวร้ายจนเกินไป นางเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานนางจะได้พบกับบุรุษคนรักและจะได้อยู่เคียงข้างกันอีกครา คุณหนูครานี้ข้ามาที่นี่เพราะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของท่านข้าจึงทราบว่าท่านมาถึงที่ดินแดนเทพมายาแล้วดังนั้นจึงเข้ามาตามมาหาท่านทว่าที่ตระกูลของข้าก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอให้ข้ากลับไปจัดการเพราะฉะนั้นข้าจึงอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนักข้าอยู่กับท่านได้เพียง7 วันเท่านั้นก่อนที่จะต้องกลับไปที่จวนตระกูล เสี่ยวโร่วอยิ้มและกล่าวบอกฉินอวีโม่เกี่ยวกับแผนของตนอันที่จริงนางทนไม่ได้ที่จะต้องพรากจากคุณหนูคนสนิทอย่างรวดเร็วเช่นนี้อย่างไรก็ตามในตระกูลเหมยยังมีอีกหลายสิ่งที่นางต้องจัดการให้เรียบร้อยหากอยู่กับฉินอวีโม่นานเกินไปมันอาจจะจุดชนวนให้ใครบางคนในตระกูลเหมยเพ่งเล็งไปที่ฉินอวีโม่ซึ่งนั่นเป็นสิ่งเสี่ยวโร่วอไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เสี่ยวโร่วอหากเจ้าต้องการความช่วยเหลืออย่าปิดบังมันจากข้าเด็ดขาด ฉินอวีโม่พยักศีรษะทว่านางก็ทราบดีว่าเสี่ยวโร่วอเองก็มีเรื่องของตนเองที่ต้องจัดการและเลือกที่จะไม่เอ่ยถามสิ่งใดให้มากความ เจ้าค่ะเสี่ยวโร่วอพยักหน้าหองึกหองักและตอบตกลงทันที อีกอย่างก่อนหน้านี้ข้าก็ได้พบกับคุณหนูชิงเฉิงและคนอื่นๆแล้ว เสี่ยวโร่วอยิ้มและเปลี่ยนหัวข้อสนทนาก่อนหน้านี้นางแอบเดินทางไปที่นครล่าฝันและพบกับเยโว่ชิงเฉิงและคนอื่นๆแน่นอนว่านั่นเป็นการพบกันที่เสี่ยวโร่วอมีความสุขมาก เยโว่ชิงเฉิงและคนอื่นๆก็ดีใจที่ได้พบเสี่ยวโร่วอเช่นกันนางก็ได้แจ้งพวกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ หลังจากรับปากว่าจะไปที่นครล่าฝันเพื่อกับพวกนางอีกครั้งในอนาคตข้างหน้าเสี่ยวโร่วอก็มุ่งหน้ากลับจวนตระกูลเหมยของตนทว่าเมื่อนับจากตอนนั้นมันก็ถือว่าผ่านมานานพอสมควรแล้ว พลังของพวกนางก็พัฒนาขึ้นมากหากได้พบกันอีกคราคุณหนูต้องประหลาดใจแน่ๆเจ้าค่ะ เสี่ยวโร่วยิ้มกว้างแสดงให้เห็นว่านางมีความสุขอย่างยิ่งเมื่อนึกถึงเยโว่ชิงเฉิงและสหายเก่าคนอื่นๆ ฉีนอวีโม่พยักศีรษะเบาๆและตั้งตารอที่จะได้พบกับสหายทั้งหลายอีกคราทว่าเมื่อได้ยินเรื่องความแข็งแกร่งที่พัฒนาเพิ่มขึ้นนางก็มองเสี่ยวโร่วและเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มเสี่ยวโร่วตอนนี้พลังของเจ้าอยู่ในระดับใดแล้ว ไม่ทราบเช่นกันว่าเพราะเหตุใดนางมิอาจสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของเสี่ยวโร่วได้เลยทุกคราที่นางพยายามตรวจจับพลังของสตรีตรงหน้าร่างของเสี่ยวโร่วก็มักมีการต้านทานบางอย่างที่ยากเกินเข้าใจและคอยเป็นอุปสรรคกีดขวางต่อการสำรวจของนาง พลังของข้าในตอนนี้ไม่ต่างจากคุณหนูมากนักเจ้าค่ะและข้าใกล้ทะลวงพลังไปสู่ขอบเขตพสุธาเซียนเต็มทีอย่างไรก็ตามศาสตร์การวางข่ายอาคมของข้าก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วมากตอนนี้ข้าเป็นผู้ใช้ข่ายอาคมระดับเชี่ยวชาญแล้วและอีกไม่นานก็จะบรรลุระดับปรมาจารย์แล้วเจ้าค่ะ เสี่ยวโร่วกล่าวพร้อมรอยยิ้มขณะอธิบายความแข็งแกร่งของตนเองอย่างคร่าวๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยทรัพยากรที่ครบครันทุกด้านของตระกูลเหมยแน่นอนว่าความแข็งแกร่งและความคืบหน้าในการฝึกฝนของเสี่ยวโร่วจึงราบรื่นอย่างยิ่งกอบกับความรักและคำชี้แนะจากผู้นำตระกูลเหมยและการสอนแบบตัวต่อตัวจากปรมาจารย์ผู้ใช้ข่ายอาคมประจำตระกูลพลังความแข็งแกร่งของนางจึงพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วและน่าอัศจรรย์ อย่างไรก็ตามเสี่ยวโร่วเชื่อว่าถึงแม้คุณหนูคนสนิทของนางจะมีพลังอยู่ในขอบเขตเซียนขั้นสูงสุดเช่นเดียวกับนางความแข็งแกร่งของฉีนอวีโม่ก็ต้องเหนือชั้นกว่านางอย่างแน่นอน ฉีนอวีโม่ไม่ได้แปลกใจเมื่อทราบถึงพลังในปัจจุบันของเสี่ยวโร่วพรสวรรค์ของเด็กสาวถือว่ายอดเยี่ยมมากกอบกับสายเลือดพิเศษของตระกูลลับแน่นอนว่ามันก็ช่วยให้นางมาถึงระดับปัจจุบันนี้ได้ไม่ยาก หากท่านพี่ได้รู้ถึงการพัฒนาของเจ้าเขาจะต้องดีใจมากแน่ๆ ฉีนอวีโม่อดยิ้มออกมาไม่ได้ทว่าเมื่อถึงนึกฉินอี้เฟยพี่ชายของตนที่ไม่ได้พบกันมานานนางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ใบหน้างามของเสี่ยวโร่วก็แดงระเรื่อขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้ยินวาจาของฉีนอวีโม่และนางกระซิบกระซาบถามด้วยท่าทีเอียงอายคุณชายใหญ่สบายดีหรือไม่เจ้าคะ อย่างไรก็ตามคำถามของเสี่ยวโร่วทำให้ฉีนอวีโม่ชะงักไปทันที เจ้าไม่รู้งั้นหรือนางคิดว่าฉินอี้เพ่ยและฉินอี้เฉียงน่าจะบอกให้เสี่ยวโร่วทราบแล้วว่าฉินอี้เฟยออกเดินทางมาที่ดินแดนเทพมายาก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อได้ยินคำถามของฉีนอวีโม่เสี่ยวโร่วก็งุนงงไม่น้อยนางจะทราบความเป็นอยู่ปัจจุบันของฉินอี้เฟยได้อย่างไร ตั้งแต่แรกๆที่เจ้าจากไปท่านพี่ก็ออกเดินทางมาที่ดินแดนเทพมายานี้ทันที ชิงเฉิงและคนอื่นไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเจ้าหรอกหรือ ฉินอวีโม่มองเสี่ยวโรวอและกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นให้นางได้ทราบทันที เมื่อได้ยินว่าฉินอี้เฟยกังวลมากเพราะนางจากมาในครานั้นและมุ่งหน้ามาที่ดินแดนเทพมายาก่อนใครเพื่อตามหานางอย่างอาจหาญแน่นอนว่าเสี่ยวโรวอต้องประทับใจอย่างที่สุด อย่างไรก็ตามหลังจากประทับใจและดีใจอย่างที่สุดความรู้สึกเหล่านั้นก็ถูกบดบังด้วยความกังวลนางไม่เคยได้ยินข่าวคราวของเขาเลยและไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ใดบัดนี้เวลาก็ผ่านมาหลายปีแล้วอยากรู้นักว่าคุณชายใหญ่เป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราควรจะรู้ถึงความสามารถของพี่ใหญ่ดีกว่าใครข้าเชื่อว่าพี่ใหญ่ไม่เป็นอะไรแน่นอน เมื่อเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นความกังวลของเสี่ยวโรวอ ฉีนอวีโม่ก็เขย่ามือของนางเบาๆพร้อมกล่าวเพื่อมิให้เป็นกังวลมากจนเกินไป ก่อนที่อู่ซิงจะเดินทางมาที่ดินแดนเหนือเขาก็ยังไม่ได้ไปพบกับโอวอหยางชิงเฟิงและคนอื่นๆดังนั้นเขาจึงยังไม่ทราบถึงเรื่องของฉินอี้เฟยแอละมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะไม่ได้รายงานเรื่องนี้กับฉินอวีโม่ ใช่แล้วคุณชายใหญ่ทั้งเก่งกาจและมากความสามารถเขาจะต้องไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ เสี่ยวโรวอพยักหน้าหองึกหองักและกล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่าฉินอี้เฟยจะต้องสบายดีอย่างไรก็ตามนางตัดสินใจกับตัวเองอย่างแน่วแน่แล้วว่าหากผู้ใดริอาจทำร้ายฉินอี้เฟยไม่ว่าต้องทุ่มเทอย่างสุดกำลังเพียงใดนางก็จะจัดการกับคนผู้นั้นให้สาสม ข้าจะส่งคนไปสืบข่าวเรื่องผู้หลอมโอสถฝีมือดีที่ปรากฏตัวในดินแดนเทพมายาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าเชื่อว่าการตามหาพี่ใหญ่มิใช่เรื่องยากนักหรอก ฉินอวีโม่ยิ้มและกล่าวแผนการของตนออกไปฉินอี้เฟยเป็นถึงผู้หลอมโอสถฝีมือดีนางเชื่อว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เขาจะต้องสร้างชื่อกลายเป็นผู้ที่โด่งดังในดินแดนเทพมายาแล้วหากส่งคนออกไปสืบข่าวนางก็น่าจะพบเบาะแสได้ไม่ยาก ปล่อยให้ข้าจัดการเถอะเจ้าค่ะเมื่อข้ารู้ว่าคุณชายใหญ่อยู่ที่ใดข้าจะรีบแจ้งข่าวให้คุณหนูทราบเป็นคนแรก อย่างไรก็ตามเสี่ยวโรวอก็ขอรับผิดชอบจัดการเรื่องนี้นางต้องการที่จะสืบหาข่าวคราวของฉินอี้เฟยด้วยตนเอง ฉินอวีโม่พยักศีรษะและไม่คัดค้านแต่อย่างใด อีกอย่างนายท่านมาที่ดินแดนเทพมายาด้วยหรือไม่เจ้าคะ เมื่อนึกถึงฉินเทียนเสี่ยวโรวอก็เอ่ยถามไม่ได้นางทราบอุปสรรคความลำบากของฉินเทียนดีและทราบว่าก่อนหน้านี้ฉินอวีโม่ใช้เวลาอยู่ในดินแดนอ้างว้างนานพอสมควรเมื่อคำนวณเวลาที่ผ่านมานางเชื่อว่าฉินเทียนน่าจะมาถึงดินแดนเทพมายาแล้ว ท่านพ่อของข้ามาที่นี่ก่อนแล้วเพียงแต่ข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ใด ฉินอวีโม่พยักศีรษะและกล่าวตอบตามจริงเมื่อนึกถึงบิดาและสหายคนอื่นๆนางก็กังวลขึ้นมาไม่ได้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าความกังวลของนางนั้นไม่จำเป็นเลยสักนิดไม่ว่าอย่างไรฉินเทียนและสหายทั้งหลายก็ไม่มีทางตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน จุด